สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา สาธิตวิธีการถอดในส่วนของสวิตช์แวคคัมนะครับผม ในกรณีที่นะครับถ้าเรา ถ้ารถมีไฟลุกเครื่องโชว์นะครับแล้วก็เครื่องเคกรอบๆนะครับผมแล้วก็เช็คโค้ดแล้วนะครับก็ปรากฏว่าเป็นของสวิตช์แวคคัมนะครับผม วิธีการถอดนะครับก็มาดูนะครับผม อันดับแรกนะครับผมซึ่งถ้าพี่ๆคนไหน ที่ ที่มีที่มีรถรุ่นนะครับ Isuzu ปีศูนย์ห้าสนุกนะครับผม มอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับที่ถอดยากนะครับก็ให้ทำการถอดมอเตอร์ อี จี อาร์ ออกก่อนก็ได้นะครับผม แล้วก็หรือไม่ถอดออกก็ได้นะครับผม ทีนี้มีอะไรบ้างนะครับก็มี บล็อกยาวนะครับกับ ลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับผม เพราะว่าบล็อกยาวมันจะถอดง่ายนะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้ทำการปลดสายท่อลมนะครับมันจะมีอยู่สอง อ่าสองทางนะครับก็คือ ทางแรกทางลมแรกครับเขาจะมา มาจากตรงนี้นะครับผมใกล้ไอ้ตรง ตรงแรงดันไอ้แรงดันรางนะครับตรงรางเขามันเร็วนะครับมันจะเป็นท่ออีกท่อหนึ่งนะครับ หรือไม่นะครับผมก็ให้ทำการปลดปลั๊กนะครับผม นะครับอันดับแรกนะครับก็ปลดปลั๊กก่อนนะครับ ถ้าเราปลดปลั๊กออกเสร็จแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับก็ให้ใช้บล็อก เบอร์สิบสองนะครับทำการขันออกนะครับผม เขาก็จะอยู่ลึกๆอยู่นะครับผมก็ให้ทำการ คลำคลำหานะครับ คลำคลำหานะครับผม จะมีบล็อกเอ้ยจะมีน็อตเบอร์สิบสองอยู่หนึ่งตัวนะครับผม ส่วนน็อตเบอร์สิบสองนะครับเขาจะอยู่ใต้ไอเขาจะอยู่นะครับติดกับ ท่อ ท่อยางนะครับท่อยางข้างเครื่องนะครับผม เพราะฉะนั้นต้อง ขยับท่อยางนิดนึงนะครับผม ขยับท่อยางเสร็จแล้วก็ให้ ใช้ด้ามบล็อกนะครับค่อยๆ ค่อยๆเสียบเข้าไปเสียบหานะครับผม แล้วก็หมุนดูนะครับผม ถ้าเรา ใส่ล็อกถูกแล้วนะครับก็ให้ใช้ ด้ามบล็อกนะครับต่อต่อเข้าไปนะครับผม เพื่อที่จะขันออกมานะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้เตรียมการนะครับผมก็ มาถ่ายให้นะครับจริงๆนะครับก็ ประมาณนี้นะครับแล้วแต่พี่ๆคนไหนที่ทำเร็วนะครับ เมื่อเรานะครับได้ เหลี่ยมแล้วนะครับผมจากนั้นก็ ขันนะครับ ขันเอาน็อต เบอร์สิบสองออกนะครับก็จะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับผม ก็จะต้องนะครับขยับ ในส่วนของ ท่อน้ำค้างเครื่องขึ้นนะครับผมไม่งั้นมันจะ ใส่เข้ายากนะครับผมเวลาตอนใส่เวลาตอนถอดด้วยนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ จากนั้นก็ ถอดท่อลมนะครับผมเขาจะมีท่อลมนะครับ อ่ะเขาจะมีท่อลมอยู่สอง นี่นะครับ เขาจะมีท่อลมอยู่ สองทางนะครับ ท่อลมตรงนี้นะครับเป็นทางตรงนะครับเขาจะต่ออยู่ตรง ตรงข้างล่างราง ราง common rail นะครับในรุ่น Isuzu ปี ศูนย์ห้าศูนย์หก หรือว่าเชฟนะครับที่เป็นเครื่อง ซี เจ เค วัน นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับส่วน ท่อยางตรงนี้นะครับเขาจะมาคุมในส่วนของ กระป๋อง wastegate ที่เป็นควบคุม ในส่วนของลิ้นลิ้นท่อร่วม ไอ ดี นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะไปควบคุมลิ้นท่อร่วม ไอ ดี นะครับ จะไปต่อเข้ากระป๋อง wastegate นะครับผม ส่วนวิธีการใส่นะครับก็เหมือนกันนะครับก็ให้ทำการเสียบท่อตรง ท่อตรงนี้ก่อนนะครับผม จากนั้นก็ให้ใส่น็อตก่อนนะครับผม ให้ใส่น็อต ตอนใส่นะครับมันจะยากครับก็ควรทำในตอนรถที่มีอาการเย็นนะครับเครื่องเย็นนะครับไม่งั้น มันจะใส่มันมันจะร้อนนะครับมันเพราะว่ามันอยู่ข้างในในนะครับผม จากนั้นก็ใส่เข้าไปนะครับผม ก็ คลำๆดูนะครับ ด้ามบล็อกนะครับ ก็ให้หาพอดีพอดีนะครับ ถ้ายาวไปนะครับ มันก็จะขัน มันก็จะ มันก็จะขันยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมันก็จะไป ติดขัดตรงนู้นตรงนี้นะครับผม ฉะนั้นก็ต้องหานะครับ ด้ามนะครับ ที่ไม่ยาวมากนะครับผม ก็ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขันพอประมาณนะครับ เมื่อเรานะครับขัน น็อตยึด ในส่วนของสวิตช์แวคคัมเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ดูสายไฟที่ ที่มาจากท่อที่ต่อกับท่อตรงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเสียบในส่วนของ อ ท่อสายยางนะครับ เข้ากับ กระป๋องเวสเกตท่อร่วมไม่ดีนะครับผม จากนั้นก็ทำการนะครับ เสียบปลั๊กสายไฟนะครับผม เสียบปลั๊กสายไฟกลับเข้าคืนนะครับ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วนะครับผม วิธีการเปลี่ยนสวิตช์แวคคัมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ครับส่วนพี่ๆคนไหนสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับสวิตช์แวคคัมนะครับเขาก็จะอยู่บน ไดสตาร์ทนะครับ จะอยู่ข้างล่างท่อร่วมไอดีครับเขาจะอยู่ ติดเสื้อสูบนะครับเขาจะอยู่ข้างในนะครับผมเขาจะอยู่ข้างในนะครับ ต้องใช้มือสัมผัส ล้วงๆเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ ถ้าอันนี้ก็ดูตามสายไฟก็ได้นะครับผม ถ้าเป็นรถ ที่ เดินสายไฟอันนี้ก็จะ คล้ำๆดูหานะครับ เขาจะอยู่ข้างในนะครับ ถ้าไม่ได้ remap ปิดนะครับ ถ้าเป็นรถแต่งหรือรถอะไรนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ remap ปิดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ครับ ส่วนพี่ๆคนไหนสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็ สอบถามมาได้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ สอแจะด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จาก ช่องของเรานะครับ ผมก็จะพยายามทำคลิปที่ ดีๆ มีประโยชน์มาเรื่อยๆนะครับผม ก็อย่าลืม ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม